ทุกๆคนที่เขามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้โตยกับเอยวันสิพากันมา เอาเมล็ดลง เขาเอิ้นลงลงอันนี้นะ ลงกล่องเนาะเพื่อที่เอาไปเฮ็ดก้าน้อยหรือไปเฮ็ดเบี้ยน้อยที่ว่าโตยกับไอ้โรดเพิ่นมักไปไปปลูกอยู่เนาะมักไปแต่สองคลิปนี่แหละ
กล่อง
<laughs> สิได้เอาลงนั่นแหละแต่ว่าเราต้องมาก้าอยู่นี่ก่อนเนาะ
ใช่จ้า
นี่ตอนนี้
ก็ เริ่มต้นจากเราต้องเขียนก่อนเนาะว่าเราอยากจะเพาะอะไร เมล็ดอะไรของพี่นะ พี่จะเขียนอย่างนี้ว่าเมล็ดอะไรจำนวนกี่เมล็ดเห็นไหมจะมีตัวเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เอ้ยนับบ่เลยกะเอา
นับ
โอ้โห
นับ
อันนี้น้อยเด้
เออ นับ
โอ้
อันนี้เห็นไหมเนี่ย อันนี้เขียนว่า Big Green Green Oak สายพันธุ์ Big Green ร้อยยี่สิบเมล็ด Red สองร้อย อันนี้ก็ Green Cos สองร้อยห้าสิบ ที่บอกว่าให้ผลิตตามออเดอร์ไง make to order คือ cos ลูกค้าสั่งเยอะ เราก็เพาะเยอะหน่อย Green Oak ลูกค้าสั่งเยอะ เราก็เพาะเยอะหน่อย ตัวนี้เห็นไหม Green สองร้อยห้าสิบ เห็นไหม
อืม
คืออะไรเขาสั่งเยอะ
เฮ็ดเฮ็ดตาม
เราก็เพาะเยอะ
เฮ็ดตามลูกค้าสั่ง
ใช่ครับ ก็สมมติ
เดี๋ยวเอาเอาอันนั้นอันนั้นมาหนึ่งก่อน
ฮะ อันนี้เป็นเมล็ด เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาทำความสะอาดอยู่
อืม
ล็อต ล็อตที่โตยเพิ่ง เพิ่งเคาะออกใช่ไหม
แม่นบ่
เออ
ตัวนะตัวที่เฮ็ดนั่นบ่โอ้ได้หลายเด้ทุกคนมึงไหม
นี่คือ เออ ไม่ใช่ตัวนี้ ต่อไปมันจะต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ยใช่ แต่ของปีที่แล้ว
อุตส่าห์ อุตส่าห์ว่าแม่นคิดว่ามันตัวนี้ซะดอกคิดว่าได้หลายแท้
ไม่ไม่ไม่ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะพาทำอยู่ อันนี้ของปีที่แล้ว
เลยเลย
อันนี้ของที่โตยทำนี่ เดี๋ยวจะพาทำเดี๋ยว
อืมยังบ่ทันเฮ็ดเทื่อเนาะยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะ
เออ อันนี้คือของปีที่แล้วที่เอื้อยเก็บคอแดงใช่
อันนี้อันนี้คอสคอสแดง ได้ใส่บ่
ใช่ อันนี้กรีนคอใช้หมดนี่ที่ทำนี่ในตะกร้านี้ใช้หมด
อืม
แต่ว่าถุงเยอะถุงน้อยแล้วแต่ปีที่แล้วเอื้อยเก็บเมล็ดได้เยอะได้น้อยแต่ละสายพันธุ์เนาะ แล้วเราก็ใช้ไปเรื่อยๆทั้งปี
ซ้ำสิใส่ทุกคนเด้ยอยากซื้อก็มาแบ่งซื้อนำเอื้อยเพิ่นเด้อ
มาคราวนี้เราก็เราเขียนไว้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเราจะเพาะอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมคราวนี้เราก็เปิดฝาออก แล้วเราก็
อันนี้คือหลายห้องแท้ซั่น
ฮะ ก็หนึ่งห้องหนึ่งชนิด อันนี้เราลูกค้าไม่ได้สั่งเยอะ แต่เราเพาะเพื่อให้เรามีหลากหลาย มีหลายหลายอย่างนะ วิธีทำก็เทอย่างนี้เลย เทให้ท่วมๆ
เทน้ำใส่เลย
อืม น้ำน้ำเปล่า น้ำก๊อก
อันน่ะ
น้ำบ่อ น้ำได้หมด
เวลาเอาบิกเอาบิกขีดบ่เป็นหยังบ่
ไม่เป็น ฮะ ไม่เป็นไม่เป็น
เอาบิก ปากกาเนาะ
ไม่เป็น เออ ไม่เป็น ก็คือเขียนให้เห็นว่าเราจะปลูกอะไรเท่าไหร่เห็นปะ
โดย
นี่เสร็จปุ๊บก็เทออกให้มันเนี่ยแค่นี้หมาดหมาดคนไทยเรียกหมาดภาษาลาวเรียกอะไร
พอซุ่มๆ
เออ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เทออก อืม อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็
ใกล้สิจบจบหลักสูตรแล้วได้ทุกคน พอดีเนาะ
อืม
จักมือ
สามมื้อ อันนี้เหลือหน่อยนึงเราก็จะเททิ้งก็ได้ ถ้าเราเนี่ยเราเลอะเราก็เทคืนก็ได้
อ่ากินบ่ได้แล้วอันนี้
ไม่ได้ดิ อันนี้ไม่ใช่น้ำกินเลย
<laughs> น้ำยัง
ใส่ขวดน้ำกินเฉยๆ น้ำก๊อกน้ำอะไรเนี่ยนะ
อ๋อ
น้ำประปา เสร็จแล้ว คราวนี้ก็นับเมล็ด
โอ้โห
ตามนี้
สมพ่อเอ้ยเพิ่นว่านะแฮงว่าเจ็บตาแฮงว่าเจ็บตามันยังคือว่าเจ็บตาก็แค่เอาอันนี้ใส่อันนี้ที่แท้มันบ่แม่นแนวนั้นเนาะ
คราวนี้เรามีเคล็ดลับ เมล็ดมันเห็นไหมว่ามันเมล็ดมันมีสองสี
เมล็ดมันหรือเมล็ดสลัดอันนี้
เมล็ดสลัด
อ๋อโอเค
มีสองสี สีขาวกับสีดำ
โอเค
เมล็ดสีขาว เราจะนับเมล็ดในจานดำ เมล็ดสีดำเราจะนับเมล็ดในจานขาว
อ๋อ
เพื่อเราจะได้เห็นชัดๆ นี่มาเห็นไหมจาน
โอ้สเต็กเลย
จานมันจะเป็นสองสีอย่างนี้เนี่ย
เพิ่นแบ่งไว้เนาะเพราะว่ามันให้มันสีตรงกันข้ามกับเมล็ด
อ่า
เพราะว่ามันจึงสิเบิ่งง่ายบ่แม่นหยังดอกคันว่าเอาอันดำใส่อันดำนี่โอ้โหจักจักร้อยหั่น
อันนี้เราก็จะแยกไว้ว่า อันนี้ขาว อันนี้ดำ แยกสีเมล็ดไว้เนาะ อืม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ขอโทษขอโทษ
เน้นก่อน
เอาขึ้นมา เออ อันนี้สีอะไร
นี่อันนี้ใกล้ใกล้สิเบิดละสีขาว
ชื่ออะไร
เลสปัตตาเวีย
โอเค เดี๋ยวเอาอันใหม่มาให้ อันนี้ก็ไว้ดำนี่ บัตเตอร์เอื้อย อันนี้เปล่าเนาะ บัตเตอร์ เขียนว่าบัตเตอร์ไหม
โมแมนอันนี้คือเลดโอ๊ก
ฮะ จริงเหรอ
แมน
เอาแล้วบัตเตอร์เอ้ยหายไปไหนอ่ะ
เลดโอ๊กอันนี้
อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเอาบัตเตอร์อันใหม่ ประมาณนี้
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งให้บัตเตอร์
ไม่น่ามีละ มีไหม มา คราวนี้ตัวเองก็นับตามนั่นแหละ
ทำได้
ทำนี่ไง เอ๊สงสัยพัดลมจะแรงไปเราอาจจะต้องปิดพัดลม
เปิดทางลมทางลมออกบอกเพราะว่าปิวได้เนาะ
อืม อืม
อันนี้จักเม็ดอันนี้ อันนี้กิน
สิบ กรีนโบกรีนโบ
กินโบส กินโบ
สิบเมล็ด
โอเคพอไหวอยู่กินโบนี่
เอา
แบบทุกเมล็ดมีค่าขนาดเนาะทุกออกทุกต้นบ่
ใช่ ออกเกือบทุกต้นประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาอย่างรับประกัน
เอาเรานี่แล้ว <laughs> นี่อ่ะ ก็เอานี้เขี่ยเขี่ยนับเอา
สิบเมล็ด
Yes sir
โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสองอันเอาเอาเข้าคืน
ใช่ที่เหลือเอาก็คือ
อือหือต้องตามจำนวนไปนะพุ่นนะ
เออจริงๆนิดนึงก็ได้อยู่ เดี๋ยวไปหาแว่นก่อนเด้อโอ้นี่ดิ อ่านไม่ออก
โอเค หลังจากตัวนี้ได้สิบเมล็ดแล้วแล้วก็
แล้วก็ ไหนล่ะกรีนโบเห็นช่องกรีนโบไหม
อืม
เออช่องกรีนโบนี้
อันนี้อันนี้เฮ็ดจังไดเอามีเอาเอานี้นิกใส่กับเป็นหยังวะ
ไม่เป็นไร
นิกใส่อันนี้แล้วก็
เออ
เอาใส่อันนี้
เออ
ได้บ่
ใช่
ปกติกันอันนี้แม่นบ่เอามือจับใส่เลยบ่
ใช่ ใช่
บ่ซั่นมันสิบ่ติดเด้ คันมันซะไปบ่อนอื่นเด้ซั่น
เราก็จะคีบมันกลับมาหาช่องมัน
อืม
อ่ะโตยนับ
โอ้ยโอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เมล็ดสีดำเอื้อจะนับเมล็ดสีขาวให้
กลับไปซ่องเดิมซะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอาครีมให้
ครีมยัง กาลิเย่เหรอ
ฮะ
นี่เนาะทุกคนเนาะ มันลำบากบอลที่ว่านี่แหละ
กรีนสามร้อย
ต้องได้เอาไว้ในห้องมันเนาะซองมันที่ว่า เอ้ยวันได้เขียนไว้เอ้ยเอ้ยยังติดมืออยู่ บ่ยอมออกเว้ย โอเค อันนี้เดี๋ยวทุกคนอือหือบ่เป็นง่ายๆเด้อนี่เด้อ หลังจากนั้นอ่า บัตร เฮ้ยทางเทิงนี่ดิ
ไม่ตัวเองตัวเองไม่ตัวเองตัวเองต้องดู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 สีเมล็ดแล้วก็นับเอาอย่างเงี้ยอ่ะเอาตัวนี้ไหม
อันนี้อันนี้
ตัวนี้ร้อยซาว
กินโบ รอยซาว
อืม
ตัวนี้อยู่ห้องอ่า
อยู่ห้องนี้
อ๋อโอเคตัวนี้มัน
บิ๊กกรีน
อันนี้เด้ทางลุมเด้
เลด
จักเม็ดนี่
สองร้อย
เอาเอ้ยคือมีที่สองเม็ดอยู่นี่
เออมันร่วงอยู่ตรงไหนไม่รู้เอ้ยเลยเหยาะ ทิ้งไว้ตรงนู้น
อ้าวเม็ดอย่างกระบุ
ก็อยาก
อันนี้อันนี้คือร้อยซาวเนาะ
อืม
ปกติมันไหวเฮ็ดสวยเอ้ยเอ้ยนี่
ทำเองคนเดียวแล้ว
โอ้โหเห็นว่าใส่แว่นเนาะ ลำบากเกิน อันนี้อันนี้คนกินหลายเนาะร้อยซาวเนาะ
ใช่
อือหือ
เอาตัวนี้ตักก็ได้นะ
อันนี้มันอ่าตั้งเป็นตัวตักบ่หรือว่าจังได๋
ใช่ ไม่ไม่มันเป็น
ไว้รีโนเวทมา
เขาใช่เขาเขาแกะกุ้งว่าเห็นไหมของญี่ญี่ปุ่นมือสอง
อ๋อ แนวแกะกุ้งนะทุกคน <laughs> ตัวนี้ร้อยซาว
เออ จ้ะ
สองโอ้โหที่จริงมันก็บ่ได้นับยากปานนั้นเนาะ
เอาไม้จิ้มฟันเออไม้จิ้มฟันนับจะง่ายขึ้นใช่แล้วนับเป็นสิบแล้วเอ้ยนับทีละสิบเลย
เอานับเทื่อละห้าเนาะ สิบไม่ว่านับเทื่อละสิบอ่ะ
อืม
หกแปดเก้าสิบสาโอ้ยสาว
อันนี้อะไรเนี่ยโอเล็บปัตตาเวียปัตตาเวียซาวเมล็ดเอาไม้จิ้มฟันอีกอันนึง
นับไปนับไปแล้วลืมมีบ่
ก็นับใหม่ไงก็เป็นกองเอาเอ้ยจะทำเป็นกองละสิบไงกองละสิบนี่สมมติอย่างนี้เนาะเอ้ยจะทำอย่างนี้
อ๋อ โอเคโอเคเฮ็ดละละเฮ็ดอันนี้ปาไว้บ่ต้องเอาติดกันเทื่อ
ใช่
โอเคซั่นข่อยก็สิแยกๆอันนี้ก่อนฮู้แล้วว่านี้สามสิบ
เออ
อืมโอเค
ว้าวนี่เป๊ะเลยยี่สิบ
สิบสี่หกแปดเก้าสิบ
นี่เอ้ยทำอย่างนี้ตัวเนี่ยเราอย่างนี้เราก็จับมาเราก็โรยอย่างนี้อย่างนี้ได้เลยเห็นไหม
สี่สิบ เลย
ปัตตาเวียยี่สิบ
โอ้ยมันเด่นมาโอเคทุกคนตอนนี้ก็ฮอดแล้วนะร้อยสามเมตรโอ้โหบ่แม่นธรรมดาทุกคนสิได้ร้อยสามเมตรลงไปเลยบ่ได้ก็ได้เนาะ
อืม
ที่ว่ามันอยู่ในซองของมัน
ใช่ครับ
อืมบ่ให้มันติดกันหลายก็ได้เนาะแยกๆกันแน่
ใช่
เนาะทุกคนเนาะหลังจากเรายกย้ายหลายๆอย่างมันก็สิเป็นประมาณนี้นี่ขั้นเตรียมการเตรียมเพาะเนาะแต่ว่าขั้นตอนการเอาเมล็ดนี่โคตรยากทุกคนเลย เอาเอาเมล็ดออกนะว่าว่าธรรมดาเอามาใส่นี่ธรรมดาแต่ว่าขั้นตอนนับนี่ก็ยังธรรมดาแต่เอาออกนี่โอ้โถไม่ธรรมดาเด้อมันมีมันมีหมายเลขอีกวันนี่ฝาปิดนี่ก็ได้
ฝาใช่ใช่ฝาฝาของใครของมัน
แยกกับบ่ได้วะ
เออบางสูตรบางกล่องมันมันมันกล่องรีไซเคิลไงบางกล่องมันจะ
อืม
ฝามันคนละแบบเห็นไหมอย่างเงี้ยไม่ได้อะเนี่ยเอ้ยปิดผิดอะไรเนี่ยปิดผิดเห็นไหมมันจะไม่ได้เลยเริ่มเขียนเบอร์ไว้นี่เบอร์สามนี่
อืม
ถ้ามันถูกเบอร์มันก็จะ
ให้มันถึกฝา
เออมันก็จะง่ายเลยแค่นี้วางไว้ในที่ร่มวางไว้ในที่ที่มีหลังคานี่
สามมื้อ
สองคืนสาม
สามมื้อสองคืน
คืน เออ
อืม
พอวันที่สามเราก็จะมันจะงอกมาสองใบเนาะแล้วเราก็เอาน้ำใส่ให้มันเยอะๆเลยให้มันท่วมท่วมกระดาษทิชชู่เราให้กระดาษทิชชู่มันเปื่อย
มื้อใดเกาะ
มื้อนี้วันจันทร์เนาะอังคาร
มื้อเที่ยวใดมื้อสุดท้าย
วันพุธวันพุธคืนวันจันทร์คืนวันอังคารเช้าวันพุธเราก็จะเอาอันเนี้ยไปใส่ในถาดหลุม
โดย
อืมเหมือนที่อยู่ในโรงเรือนเพาะกล้าอันนั้นคือตัวนั้นคือใส่แล้วใส่ในถาดหลุมแล้วนับจากวันที่เราใส่ในถาดหลุมไปอีกสิบห้าวันสิบห้ามื้อถึงซาวมื้อเราก็จะเอาลงแปลงเหมือนที่โต่ยเอาลงแปลงไปแล้วสองครั้งน่ะ
อืม โดย
เออเนาะ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนั้น เสร็จแล้วจบคอร์สผักสลัด
จบคอร์สผักสลัดเลยวะดิ <laughs> นี่เนาะตัวนี้มันตัวขังจิ้งหรีดทุกคนแต่ว่าเอ้ยเพิ่นยังกำลังเริ่มเริ่มอ่าเริ่มเพาะมันเนาะมันเดี๋ยวนี้มีไข่แล้วกำลังเป็นโตอีบุดนก็เอาลงนี่ละเดี๋ยวตอนนี้เขากำลังสิพาทุกคนไปเบิ่งโซลาร์เซลล์ของเอวันเนาะเพราะว่าคลิปก่อนในตัวก็พาทุกคนมาเบิ่งเทื่อนึงแล้วแต่ว่าคลิปนี้สิเป็นแบบว่าพามาเบิ่งตัวจริงว่าตอนที่มีแสงแดดนี้แล้วเปิดแล้วสิเป็นจังไดนี่อันนี้สังเวียนคัดไก่ของอ้ายเพิ่นเห็นมีคนสนใจอยากได้ไก่แล้วเนาะก็ติดตามเบอร์เลย
พอเราแดดมาเนาะเรากดเปิดถ้าเราถ้าวันไหนน้ำเราเต็มเราไม่ได้ใช้ฝนตกเรากดปิดเลยแต่อันนี้แดดมาแล้วเราจะทดลอง
เจ็ดสิบสี่หมายความว่าหยัง
เอ่อ
ตัวเลขคือบ่คงที่
ตัวเลขของการแปลงค่าแสงแสงแดดอะ
มันมีจักเปอร์เซ็นต์
เป็น เป็นเป็นเป็นพลังงานไฟฟ้านี่ไง
อืม
เออนี่คือกำลังทำงานคือเขากำลังแปลงแสงให้เป็นไฟฟ้า
อ้าวปกติเอ้ยปิดไว้ว่ะซั่น
เมื่อกี้นี้ฝนตกหลายวันเด้น้ำก็เต็มแท้งแล้วนะ
อ๋อบ่จำเป็นต้องเอาไม้
คือเราเราไม่ได้สูบเพราะว่าฝนก็ตกน้ำก็เต็มแท้งเราก็เลย
ปิดเมียน
ใช่ เดี๋ยว ต้องท่าจักคราวหนึ่งให้ให้แสงแดดทำงาน เดี๋ยวเราลองปิดน้ำดูเนาะปิดวาล์วน้ำอันนี้ก็คืออธิบายก่อนว่า
โอเค
เออ จากโซลาร์เซลล์เนาะ เราต่อจากแผงมาที่กล่องเมื่อกี้นี้ จากกล่องนั้นลงไปที่ปั๊มน่ะมาปั๊มปั๊มโซลาร์เซลล์เห็นไหมปั๊มบาดาล อ่ะให้โตดมาดูก่อนใกล้ๆก็ได้อ่ะอันนี้มันเป็นปั๊ม submerse เนาะ ของเอื้อยนี่เป็น submerse เขาเรียก submerse ก็คือเป็นเหมือนท่อยาวๆ เราก็ใส่ตัวเนี้ยตัวนี้ใส่สายไฟ ที่เราจะต่อกับปั๊มแล้วเราก็หย่อนลงไปแล้วก็ต่อท่อตัวนี้ขึ้นมา
อันนี้มันการขโมย
อันนี้เป็นสายไฟ อันนี้เอาค้างตัวนี้เพื่อเพื่อ เพื่อให้มันช่วยรองรับน้ำหนักของของปั๊มไม่ให้ท่อมัน
มวยทอมันยุบ
ใช่ปั๊มเราสมมติเราเจาะสี่สิบเมตรนี่เราไม่ได้เอาปั๊มถึงสี่สิบเด้
โดย
ปั๊มมันอาจจะประมาณยี่สิบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็รัดเอาไว้เพื่อให้มันประคองปั๊มเอาไว้
โดย
ตัวนี้ รัดเอาไว้อย่างนี้อืม แล้วก็ต่อท่อมาปุ๊บท่อเราก็จะเป็นสองระบบก็คือจาก แสงมาปุ๊บ เป็นเป็นสูบออกมาเลยนี่
โอ้อันนี้ได้แล้วเนาะ
ใช่อันนี้ก็คือนี่คือปั๊ม มีแสงมันแสง
โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยใช้ระบบนี่บ่
แดดมันอ่อนใช่
นี่ทุกคน ฮ่าฮ่าอันนี้มันแนวบ่นา
หัวมินิสปริงเกอร์
หด ต้นกล้วย เออคักเวมันมีจักหัวทั้งหมดสายนี่
นี่เดเดินไหนเดิน ประมาณซาวหัวก็เออก็บ่แน่ใจนะเห็นไหมทุกกอ
เปิดทิมไว้
ทุกกอกล้วย
ทิมไว้แล้วเราก็หดนี่ทุกคน โอ้โห ทุกก่ออีหลีกี่อีหลีแต่ว่าต้องได้ แลนแลนน้ำทุกคนแลนแบบนี้ก็คือเธอเดียวจบเลย นี่ ว่าอันนี้อันนี้มารี่อยู่นี่เนาะมันน่าจะ ออกยากไปนึงละนี่ทางนี้ก็ออก เฮ้ ออกหลายได้ทุกคนมาหน่อยๆได้นี่ เปิดทิมมานี่ไว้ประมาณห้านาทีเนี่ยเรือๆแล้วซ้ำนี่นะ อืม โอ้โหแต่ละเทือเอ้ยโบได้เปิดบ่วะ
ฮะ
แต่ละเทือเอ้ยคือโบได้เปิด
ก็คือไม่ได้เปิดเปิดแต่กลางวันเด้
ตอนสวยแต่ละเทือเอ้ยก็เปิดวะ
ใช่ครับ
คือแต่บ่เห็นเปิดซะเนาะ นี่ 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 หลายทุกคน แต่ตัวนี้นี่บ่ฮู้ <laughs> เพื่ออะไร แต่ตัวหัวแต่ละหัวนี่เราน่าจะเสียบกับสายตัวนี้เลยเนาะอันนี้นี่หัวตัวนี้นี่ โอ้โหหมดใหญ่หังด่วนเลย น้ำท่วมน้ำท่วมมันก็ใหญ่ ครับใครอย่างแลนหนีตะซะ ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเอาอันนี้มันยังนี่
ปั๊ม อันนี้ก็ปั๊มเหมือนกัน แต่ว่า
น้ำสร้างวะ
ปั๊มมันเสียเลยยังไม่ได้ใช้ ไม่ได้ไม่ได้แปลงมัน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสองระบบเนาะ ตัวนี้ก็คืออย่างที่เอื้อยเปิดให้ดูตัวนั้นกับตัวนี้ก็จะคือกัน อันนี้ก็คือถ้าเอื้อยเปิดมันก็จะไปแปลงไปลดแปลงกล้วยอยู่ข้างหน้าบ้าน
โดย
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเก็บน้ำเข้าแท้งเราก็เปิดตรงนี้
อ้าวตัวนั้นมืดเลย
ก็แรงน้ำมันก็จะไปทางนี้เลยเด้ น้ำมันก็จะสูบจากนี่วิ่งเข้าไปในแท้ง นี่ได้ยินเสียงน้ำยัง
โอ้ มาแล้ว
เออ นี่ก็คือน้ำก็จะเป็นบ้านบาดาลวิ่งเข้าไปเก็บในแท้งน้ำเรา อยู่ที่ว่าเราอยากจะสูบน้ำบาดาลไปไว้ที่ไหน ก็จะเนาะ
โดย
ว่าเราจะเก็บเข้าแท้งเราก็เปิดวาล์วนี้ ถ้าเราอยากจะรดน้ำต้นไม้เราก็เปิดวาล์วนี้
โดย
อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยข้างหน้าเราข้างหน้าบ้านเนาะ เนี่ยก็เป็นสองระบบโซลาร์เซลล์ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ เพราะว่าโซลาร์เซลล์อ่ะมันเปลืองที่แบตเตอรี่ มันเปลืองเงิน เปลืองเงินในระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเปลืองเงินในการซื้อแบตเตอรี่
โดย
เราก็เลยตัดแบตเตอรี่ออก มีแดดโซลาร์เซลล์ทำงาน
มีแดดมีไฟ
ไม่มีแดดไม่มีไฟใช่
โดย
ประมาณนี้
แต่แต่ที่จริงก็คือตัวเว้าสุกรมันก็บ่ได้จำเป็นปานนั้นเนาะที่จะมีแบตเพราะว่ากลางคืนน่ะก็บ่ได้ใช้เยอะละ
เนาะ ใช่ ถ้าเราไม่ได้คิดจะสูบสูบน้ำกลางคืนเนาะ เราไม่จำเป็นเราก็ตัดออกไป
โดย
อ่ะ เท่านี้
คลิปตัวนี้
ปิดปุ๊บน้ำก็ปิด แล้วเกิดตอนนี้น่าจะแดด
แล้วมันก็ออกตัวนั้นต่อ
ตอนนี้แดดแรงแล้วน่าจะแรง ลองลองเปิดอีกดูหน่อยเปิดอีกทีนึงดูว่าจะแรงขนาดไหน แต่ว่าวันนี้แดดแดดตอนนี้แดดบ่ายแล้ว แดดบ่ายมันก็ถ้าแดดอ่อนมันก็ทำงานน้อย
โดย
ถ้าแดดแรงมันก็ทำงานมันก็มันก็สูบน้ำแรง
ที่จริงเนาะว่ามันก็เหลือๆแล้วซะนี่เพราะว่าปะไว้ประมาณห้านาทีนี่เปียกไปละ
ใช่ใช่
ตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็ลองไปไหม เราไปข้างหน้าเลยลองเปิดเลย
ลองบ่
เปิด เปิดเลย
เปิดแล้ว
เราจะพาเดินไปทางนี้
ท่อก็เริ่มสั้นละ
พอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะไปทางนี้
อันนี้บ่อย่างนี้
บัว
บ่มีมีอย่างวะบ่มีตัวอย่างวะ
ไม่น่ามี
<laughs> ไม่น่ามี
นี่แล้วก็มาทางนี้ แล้วก็มาท่อทางนี้ แล้วก็ไปทางนั้น เห็นไหม อันนี้ก็ทำเป็นหัวเป็นหัวไว้ ว่าอย่างสมมติ ตอนนี้เขาเปิดเส้นนั้นไว้ เห็นไหมเส้นเส้นเส้น เส้นนู้น มันก็จะยาวไปเลย นี่ เราก็จะติดหัวมินิสปริงเกอร์ไว้ที่ใกล้ๆกับโคนต้นเห็นไหม
อืม ตัวอยู่ด้านหลังอะเด็กเอ้ยใช่จังได๋ไฟฟ้าบ่ตัวอยู่ด้านหลัง
อะไรนะ ตัวด้านหลังเป็นไฟฟ้า เราก็หมุนได้เราอยากให้องศาของน้ำมันไปทางไหน
ตัวนี้มันเสียบใส่เลยบ่หัวนี่
ใช่
โอ้แหงอยู่ได้สำนีนี่แหงได้นี่
อันนี้ก็จะทุกกอเราก็จะปล่อยน้ำให้เห็นไหมทุกกออันนี้ต้นตาลล้ม
บ่ได้เข้ามาซนจังเทื่อ
อืม
ดินเพิ่นกว้างแฮงอันนี้กกกล้วยหยังกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าธรรมดา อันนี้อันนี้เจตนาทำเป็นป่าเห็นไหมมันจะมีต้นตะเคียนทอง ไม้สัก ไม้ยาง เอ้ยปลูก
อันนี้อันนี้มาหยัง
อันนี้บอก น่าจะเป็นตะแบกเอ้ยไม้แดง โอ้ใหญ่เลย วันนี้มาโดนจนไม้แดง
โอ้ พอขายแล้วบ่ซั่น <laughs>
เออโอ้ใหญ่เหมือนกันนั่น
อืมเขียนไว้พร้อมเนาะ
อืม
โอ้เฮ็ดเสาเฮือนหยังได้แล้วเด้นี่ได้บ่
ก็ได้แต่ว่าคิดว่าน่าจะมีมอกหลาย แก่นน่าจะน้อยเห็นไหมมันแตก น่าจะมอกเยอะเพราะว่าเรารดน้ำไง
มอด
มอกมอกก็คือมอกอะมอก แก่นไม้กับมอกอะรู้จักไหมเวลาผ่าไม้ออกมาแล้วมันจะเป็นขาวๆกับสีสีแดงๆน่ะไอ้สีขาวๆคือมอกก็คือ ก็คือเป็นเป็นส่วนที่ยังไม่ทันเป็นแก่นแล้วมันจะปวกกินได้ มันจะไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยแก่งอะไม่ค่อยแข็งอะ
เลย
เออ คือที่ดีคือแก่นมันก็คือตัวสีแดงๆใช่
เอาแต่แกนมันเนาะ
ถ้าจะให้ดีเลยนะ มันต้องเป็นไม้ที่มันแก่นใหญ่ แต่ตัวเนี้ยน่าจะเล็ก เพราะว่าเราเราลดน้ำมันเยอะ ไม้ที่จะแก่นใหญ่เนี่ย ไม้ป่าเนี่ย ก็คือต้องอดน้ำเหมือนกับสู้ชีวิตอ่ะ คนสู้ชีวิตก็จะแข็งแรง
อืม
ไอ้พวกกินดีอยู่ดีก็จะอ่อนแอ
บ่แม่นกินดีอยู่ดีแล้วมีมีแฮงบ่แม่นเด้
ก็จะเป็นระบบน้ำยาวไปจนสุดเลย จะเดินไปให้สุดเลยบอก
หลายเนาะเอ้ยเนาะ
ก็ถ้ารดน้ำก็เป็นชั่วโมงละ ถ้าคนยืนรดนะ อันนี้เราก็จะเปิดทีละเลน เปิด
บ่แม่นหยังดอกคันว่ายืนรถนี่โอ้ส่วนมันสิแล้วได้ดากได้ลากทออีก
ใช่ใช่เมื่อก่อนเอ้ยยืนรถเอ้ยรถทีละประมาณชั่วโมงนึงน่ะ
<laughs>
ยืนรถทีละเง่าทีละกอทีละกอนี่นะ แล้วก็ลากสายยางทั่วเลย
โดย
แต่คราวนี้พอเราเป็นอย่างนี้เนาะเราก็เปิดเลนละสิบนาที สมมติเลนเนี้ยสิบนาทีใช่ไหมเราก็ตั้งเวลาไว้
โดย
แล้วเราก็เดินมาปิดแล้วก็เปิดอีกวาล์วหนึ่ง
อ๋อค่อยๆเปิดเอาคันเปิดหลายปลายพอกันมันน้ำมันก็บ่แห้ง
ใช่ใช่ ใช่แล้ว อันนี้พี่ยังไม่ได้ติดระบบเขาเรียกอะไรนะระบบอัตโนมัติอ่ะ อันนี้ยังเป็นอัตโนมืออยู่
โดยค่อยบิดอยู่เนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรที่เอามาหลบวัว ก็มาทำแอบทำค้างแก้วมังกรอยู่ตรงนี้ และอันนี้ก็เมื่อก่อนเคยเป็นเราทดลองทำนาในล้อยางนี่ไม่สำเร็จ
อันนี้เป็นอย่างนี้หญ้าหวานนะ
หญ้าหวาน ก็เลยปลูกหญ้าเลี้ยงวัวแทน
อืม
เออ
สุดก่อนเพิ่นอยากกันลองปลูกข้าวแต่ว่าไม่เป็นไปตามที่คิด
ร้อนวิชาปลูกข้าวไม่สำเร็จ เออ พวกนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์แหละโซนทางนั้นกล้วยน้ำว้ายักษ์หลังนาหลังหลังล้อยางไปเป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์
เลยเป็นกล้วยที่ว่าเฮาพากันเข้าเอาไปขายตลาดเนาะเอ้ยเนาะ
ใช่ใช่แล้ว อันนี้ก็หมดละข้างหน้าก็เป็นอ้อย
โอเคไป
อันนี้ก็เป็นสายแบบเนี้ย
ก็สิเป็นประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเพราะว่าตัวก็ได้ไปเอาเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปก้าอีกประมาณ สองสาม มื้อเอ้ยอีก สองสาม มื้อพุ่นแหละจึงสิเกี่ยมไว้เข้าแปลงเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วก็มา รวมน้ำเอื้อยเพิ่นว่าระบบโซลาร์เซลล์ตอนนั้นตัวก็เคยอัดคลิปแล้วแต่ว่าน่าจะบ่ละเอียดเท่าเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นฮู้ดีกว่าหั่นน่ะสุดก่อนเอื้อยก็ได้บอกตัวคร่าวๆเนาะแต่ว่าอยากให้เอื้อยเพิ่นมาเว้าโดยตัวจริงเนาะเพราะว่าอ่าเราเราเฮ็ดเราก็น่าจะฮู้กว่าเนาะแล้วก็นี่แหละเราก็ต้องให้เรามาเว้าให้ฟังตัวจริงเนาะเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจ Garden Three เด้อทุกคนเด้อ